สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเขาเรียกว่าตั้งค่า default นะครับในการ launch ตัว browser นะครับ เอาล่ะ เวลาที่เรา run เนี่ยเราสังเกตว่าเวลา run debug นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า run เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งอย่างนี้มาให้เราถูกป่ะแล้วก็วิ่งไปที่ port หนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เราเองอาจจะต้องมานั่งใส่พวก URL เองแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งอย่างแรกก่อนทุกครั้งที่เรารันเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นทุกครั้งเลยนะครับถ้าเราบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากให้มันมานั่งคอยแบบเด้งขึ้นกันทุกครั้งทำยังไงครับที่แบบเขาเรียกว่ารันแล้วก็ไม่ต้องเด้งขึ้นเบราว์เซอร์เพราะมัน tab มันเยอะนะจะเด้งขึ้นมาใหม่ทุกครั้งนะครับก็ให้มาที่ตรงนี้ครับ launch.json นะครับที่ไฟล์ launch.json จะมี section ที่ชื่อว่านะครับ server ready action ก็คือทันทีที่ server มัน ready เนี่ยจะทำอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำการแค่ comment นะครับ ตรงบริเวณนี้ทิ้ง แล้วก็ลองรันใหม่ดูครับ มันจะไม่ทำอะไรนะครับไม่ทำการเปิดเจ้าตัวเบราว์เซอร์ให้เราอัตโนมัติละเป็นไงถ้าเกิดเราอยู่ที่ลิงก์เดิมเนี่ยเราก็เพียงแค่ refresh นะครับได้เลย นี่เราก็จะรันดูสังเกตเห็นว่ามันจะไม่เปิดเบราว์เซอร์ให้เราอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้งานมันได้อยู่นะครับ Swagger อะไรเงี้ยก็ยังสามารถเรียกได้อยู่นะครับ คราวนี้อีกเคสหนึ่งครับก็จะเป็นเคสที่เขาเรียกว่าเราเนี่ยอยากจะให้มันไปนะแต่ว่าอยากให้มันไปแบบที่URL นี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเป็น URL default มันซึ่งก็เห็นว่าจะต้องมานั่งคอยพิมพ์ใช่ไหมครับ ก็วิธีการทำยังไงนะครับ ตรงนี้ให้ใส่เอากลับมาก่อน แล้วก็ใส่คอมมาแล้วก็เพิ่มคำนี้เข้าไปครับ ก็คือเขาเรียกว่า URL format ครับแล้วเราก็ ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ URL format โดย default มันก็คือจะเป็น localhost แล้วก็ใส่ %s %s คือข้อมูลของเดิมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราใส่แบบนี้ก็ได้ครับ เป็น %s ข้างหน้าเลย ก็คือเหมือนกับเป็นข้อมูล default มันอยู่แล้วนะครับ ก็คือควรเป็น base URL แล้วกัน แล้วก็ slash ตามด้วย subpath ที่เราอยากให้ไป ตัวอย่างเช่น เราต้องการให้ไปที่ Swagger เลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เอง แล้วก็ใส่แบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวลองรันดูใหม่นะครับ ตอนนี้ทุกครั้งที่เรารันมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะวิ่งไปที่ผ่าน Swagger ให้เราอัตโนมัติเลย ทันไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้เป็น Swagger เช่น เราต้องการให้ไปที่ Product นะครับ มี S เราก็สามารถใส่อย่างนี้ได้ มันก็จะวิ่งไปที่ route ที่เป็น Product ที่มี S ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แบบนี้นะ รู้สึก Product ต้องไม่มี S มั้งครับที่ผมวางเอาไว้ ต้องเป็นตัวนี้แล้วก็แก้นะครับ ให้เป็นอย่างนี้แทน เอาล่ะ ในคลิปนี้คงจะมานี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ